อะไรอะไร อะไรครับ หืม ไหน ร้องด้วยพูดไปด้วย มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมา วันนี้ยอดผามาทำอะไรครับ ยอดผามาทำอะไรครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาอันนี้มาให้
เอาอะไรมาให้ วันนี้ได้ได้ค่าตัวไหม ได้ค่าตัวไหม
ไป
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
สองเงิน
ได้สองหมื่นเลยเหรอ
โอ้ เขาร้องกี่เพลงเนี่ยเขาได้ค่าตัวสองหมื่นเนี่ย
โอ้มานี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ก่อนมา อ๋อเอายืนก่อนยืนก่อน มานี่
เออคอตูมแม่เอารองเท้าให้เขาใส่เหรอครับเนี่ยฮะ
ยอดผา เสี่ยเป๋งเป็นคนจ้างมาใช่ไหมลูก
ใช่
อะไรนะ
ใช่
อ๋อให้ให้สองหมื่นเลยเหรอ
ไม่ใช่เงิน
เขาให้อีกหรือยัง
เขาให้หรือยัง
ให้แล้ว
ให้แล้วเอาเสี่ยแบงค์
ให้แล้ว โอ้ จ่ายสดจริงๆเลย แล้วสองหมื่นนี่อย่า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 แกะขี้ดังลูกอย่าแกะขี้ดัง เงยหน้ามองกล้อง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 เออ เอาเงินสองหมื่นไปทำอะไร
ซื้อขนม
ซื้อขนม จะเอาเอาเอาเงินสองหมื่นไปทำอะไรบ้างนะ
เอาเงินสองหมื่นไปทำอะไรนะ
อืม ซื้อขนมอะไร
มันบอกอย่างเลย
จักเรา
ฮะ ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นมานะหรือว่าจะร้องเพลงด้วยเขาร้องเพลงนั้นได้นะ
ร้องเพลงได้ไหมเนี่ย เอาไหนลองสิ
ฝนเทลงมา ฝนเทลงมา ไอเอาจกจกขึ้นมาจากสองหมื่นดูอ่ะให้ยอดผาไปจักบาทดูอ่าเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเอาไว้ก่อนให้ร้องให้ยอดผาร้องเพลงก่อน ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าไปซะไปไปไปเข้าไป เดี๋ยวก่อนเข้าไปหอมก่อนหอมก่อน หอมผ่านเฟซจิวนี่มา หอมไม่ไปด้วย ไปลูกไปอืม ไปลูกไป ไป ทวงเงินสองหมื่นเลยนะอ่า เออ เหมือนกับมีคนบังคับให้ขึ้นมา
เขาตอนนี้กำลังทำงานหาเงิน
ครับ
เขาจะไปเติมเพชรในเกม
โอ้